ขายร่มราคาส่งดีอย่างไง แหม ถามมาได้ คุณลูกค้านะครับ ถามมาได้ ขายร่มราคาส่งดีอย่างไง ดีสิครับ ก็ได้เงินไงครับผม ก็รับจากธนาค้าร่มเนี่ยแล้วไปขายต่อนะครับ ก็ได้กำไรนะครับร่มนี่ครับเป็นร่มสายรุ้งยี่ห้อธนาค้าร่มรวย ขนาด 14 ก้านยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะครับนี่ครับ คุณลูกค้านะครับ สั่งซื้อไปนะครับ ราคาที่ 65 บาทอาจจะไปขาย 75 บาท 85 บาทหรือ100ก็ได้ อันนี้ก็เป็นกำไรแล้วเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ขายร่มส่งดีอย่างไง ก็ดีแบบนี้นะครับ อีกอย่างนะครับขายร่มส่งนะครับคุณลูกค้านะครับสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าเข้ามาที่ร้านธนาก็ได้นะครับ ก็มีสินค้าพร้อมส่งให้คุณลูกค้าทันทีเลยนะครับ นี่ครับร่มขนาด 14 ก้านสายรุ้งอย่างดีเลยนะครับ เปิดแบบออโต้นะครับตัวนี้นะครับขายส่งยกกล่อง 1 กล่องมี 60 คัน ขายส่งมีคันละ 65 บาท ถ้าคุณลูกค้าไปบวกขายต่อนะก็เป็นขายราคา 75 บาท 85 บาท หรือ100ก็ได้ เห็นไหมฮะดีแบบนี้นี่เองครับ การขายร่มราคาส่งนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0891246230 และ 0824477555 ไลน์แอดของเรา SIT 0824477555 สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวย เป็นไงครับ เทคนิคดีๆ จากธนาค้าร่มรวย